มันคนจนเนี่ยเออจบปอจี้ เออ ถึงเงินทำมันไม่ออกเอื้อไม่ได้เบี้ยไม่เห็นเงินนี่แล้วไงหายมันนั่นว่า เออ ไม่มีไม่ได้หนังบายบายเลยเบี้ยเข้ามาไม่มี ลำบากดีตาย เหนื่อยมันดีสิ้นต่อได้สักบาทชีวิต นี่สิ้นปีแล้วนี่สามสิบสามเอ็ดวันที่หนึ่งแล้วนี่ต่อเจ้าเบอร์ออก ว่าตกเบอร์จักตีนี่ วัดก้อนพอเต้าไม้ควันอย่าที่แม่มปิด ลั่นจนนี่ได้ยังมาออกเปรตพอเต้าอัน โอ้ แต่ก็ไปว่าพอเต้าบอกไอ้ทุกมั่งแหละ นี่เจออะไรก็ไม่รู้วัดนี้กูไม่ควันเตี้ย กูว่าตัว ตกไหมเอา กวนไม่เจอเบอร์แต่ว่ากูบอกให้ได้แต่ว่าเอาแต่ไม่พลาดแต่ละกวนเคยบอกให้ทุกหลายคนแล้วจริงไงแดงเออ เปิดเลย ว่างนี่โควิดหลบร่องก็เจอเบอร์โควิดก็ไปเลย เออ เจอเบอร์โควิดเลย เบอร์เลยโควิดคำว่าโค โคแปลว่าอะไร วัวเออ มันมึงอะไรวัวอย่าอันไหนนะ วัวมีกี่ขา วัวมีสี่ขาแดง อ่า ถึงคำว่าวิก วิกนี่ก็เอาไว้ใจวัว มันไหม เออถึงวัวอะไรวัว วัวห่ออีกวัวห้า เออถึงโควิดรอบนี้รอบน้อยรอบสองที่ห้าสองเออ เจอแต่ป้างก็แล้วไกหนาเน่น โอ้ยยะที่ห้าสองนะ โอ้จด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 ก่อนจดก่อน บ้านตกตีเจ๋งเออดีใจนั่นเลยกูได้ตกตีไม่ต้องตกมานี่เออพอได้ ไม่ใจนี่กันตกเบิร์น ว่างนี่โควิดระบาดนักระยงระยองเจ๋งเออเออ เห็นเนี่ยว่าคนไปเที่ยวกันที่ในบ่อนนั่นแหละติดกันลึกกึ่งกังแต่มันป่าไปถึงโลกถึงล้านนู้นอันแหละคน ไม่รู้เรื่องแต่แต่นุกกับร้อยไม่รู้คิด ติดจีบายเม็ด เออในบ่อนนั้นแหละ บ้านกูกับบือบอนกับลุยเห็นกูไม่เห็นติด มีกันในเถียงมันมึงบอนยังลังเล่น บอนได้ บอนเลี้ยงเอาไว้แกงส้มมาแล้วเอาไว้ต้ม ตีก็ได้ ไอ้นู่นบอนกันแต่นั้นไม่ใช่บอนเลี้ยงมึง อันแหละแต่งคนเราวัน ถึงวันนี้ก็ไปตาม ท่านรองนายกแล้ว ว่าท่านอ่าบิ๊กป้อม อ่า ท่านไม่รู้หรือว่าคนไปติดโควิดที่ในบ่อน เขามีบ่อนเปิดตั้งหลายแห่ง ถึงบิ๊กป้อมว่าพรือ ไม่รู้ เรื่องนี้ต้องเป็นหน้าที่ของตำรวจ ต้องคนตำรวจที่อยู่ในพื้นที่ และท่านไม่รู้หรือคะ ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้เลย ไม่รู้ อย่างเดียว ไม่รู้เป็นไร โอ้โห จริง